อ่ะไปไปไปนะ
ครับ
อ่ะพี่โอมครับกรากกรรมเคี่ยวเข็นมาพอสมควรสุดท้ายก็ได้มาแล้วทั้งห้าคนสำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่โอม
จริงเราเราเราทีมงานทุกคนนะครับทีม GMM Music ทาง ไนน์ทีน เอ่อ happy มากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราคิดว่าเราได้อะไรกลับมา มากกว่าที่เราคาดคิดไว้เหมือนกัน แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นเอ่อนิมิตหมายดีๆสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่เอ่อในค่าย ไนน์ทีน ในครั้งนี้ด้วยครับ
ห้าคนที่ได้มามีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงครับพี่โอมเลือกทั้งห้าคนนี้มา
ผมคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญคือศิลปินทุกคนที่ทำงานเป็นอาชีพมันวิชาชีพนี้จริงๆแล้วบุคลิกภาพกับความความแตกต่างหรือ uniqueness ตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าแต่ละคนผมผมคิดว่าตัวผมเองคงไม่อยากจะพูดชี้นำว่าแต่ละคนมีความโดดเด่นยังไงแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกมามีความโดดเด่นที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยพบเจอแน่นอน แล้วก็อยากจะให้ผู้ชมผู้ฟังหลายๆ คนมีโอกาสได้สัมผัสและตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นหลักครับครับ
แต่ที่แน่ๆมันตรงกับบุคลิกของค่ายแน่นอนทุกคนที่เลือกมา
เราเราเราเลือกมาในคนที่เราเชื่อว่าเราสามารถจะทำงานด้วยได้ครับเพราะว่ามันก็มีอย่างที่เรียนบนเวทีเมื่อสักครู่ก็เรียนว่าบางทีมันจะมีบางคนที่เราชอบมากแต่เรารู้ว่าเราอาจจะไม่เหมือนเราชอบมันก็เหมือนความรักบางครั้งเราชอบคนบางคนที่เรารู้ว่าเราไม่เหมาะมันไม่ได้แบบว่าทุกอย่างที่เราชอบเหมาะกับเราเสมอไปครับ
แต่มาที่น้องๆทั้งห้า
ครับยังไงจะขอขอพื้นทิ้งพื้นที่ให้กับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับครับผม
น้องๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เริ่มน้องๆทั้งห้าคนเลยเริ่มจากผู้ชนะเลิศก่อนครับสำหรับโปรเจกต์นี้
อ่าโอเคโอ้โหโดนดันมาจากข้างหลังเลยนะคะ
แนะนำตัวก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะกอกี้กวิสรานะคะ ก็เป็นผู้ชนะค่ะจากรายการ ไนน์ทีน Lab นะคะ แล้วก็เป็นในห้าศิลปินของ ไนน์ทีน นะตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสี่คน
อยู่ภายใต้หน้ากากมานานพอสมควรเป็นไงบ้างครับกับการร่วมโปรเจกต์นี้
ค่ะ โอ้โห คือเราเข้ามาที่รายการ ไนน์ทีน Lab อะค่ะสำหรับตัวกอกี้เองคือเป็นคนที่เดินตามหาความฝันมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็ผ่านมาหลากหลายเวทีมากๆเลย อาจจะมีคนเคยเห็นกอกี้ในทั้งรูปแบบนางงาม การเป็นพิธีกร การเป็นนางแบบ หรือการเป็นนักร้องตัวเล็กคนหนึ่งแต่ว่าวันนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับการสานฝันให้ตัวเองได้ได้เข้าใกล้กับความจริงมากยิ่งขึ้นในเส้นทางของการเป็นศิลปินนะคะ แล้ววันนี้ก็คือ ไนน์ทีน แบบช่วยผลักดันเราแล้วก็ช่วยทำให้ตัวเราอะค่ะแบบออกมาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วก็เป็น character ของแต่ละคนที่ชัดที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เราผ่านงานในวงการมาหลายเวอร์หลายแบบหลายเวอร์ชันทำไมเลือกเลือกการมาเป็นซองช่องการมาเป็นนักร้อง
คือจริงๆกอกี้คิดว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีสุดท้ายสำหรับการประกวดในทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วเราก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเห็นในใบสมัครเขียนว่า จี เอ็ม เอ็ม Grammy และนี่คือค่ายอันดับหนึ่งของประเทศแล้วอะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่างั้นที่นี่แหละก็คงจะเป็นเวทีสุดท้ายที่เราจะปิดอย่างสมศักดิ์ศรีเลยก่อนที่ เส้นทางนี้มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังเลือกที่จะมาเวที ไนน์ทีน Lab ค่ะ และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้จริงๆ
เรามั่นใจขนาดไหนว่านาทีหรือจะนายทีเนี่ยจะส่งเราสู่ฝันของเราที่คาดหวังไม่ได้
คือตอนแรกไม่ไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนี้ค่ะ แต่พอเหมือนเราได้เข้าไปในรอบที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น เราก็เหมือนพยายามเค้นในเรื่องของการเป็นตัวเองอะค่ะ มันยิ่งเหมือนพอเรายิ่งทำเรายิ่งได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นเหมือนรายการนี้ก็ช่วยค้นหาในบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นในตัวเอง แต่ว่ามีคนรอบๆที่เก่งๆที่อยู่ข้างๆตัวเราที่คอยแบบผลักดันว่าเฮ้ยแกก็ทำอันนี้ได้นี่แกก็เป็นแบบนี้ได้นี่จนจนมันกลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะตอนนี้ในรายการด้วย
วินาวินาทีที่เขาประกาศว่าเราเป็นผู้ชนะเลิศเป็นไงฮะวินาที
โอ้โห คือวันนั้นก็คือทรุดทรุดลงไปกับพื้นเลยค่ะ แล้วพี่ๆก็คิดว่าเป็นลมค่ะ ก็เลยแบบว่ารีบรีบรีบไปคว้ากัน คือวันนั้นคุณแม่ก็มาเชียร์ด้วยค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า อบอุ่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่เราเป็นลูกสาวที่แบบสู้มาตลอด แล้วเราก็ได้ทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ ทำให้ความหวังของที่บ้านแบบสำเร็จเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสักทีหนึ่ง
แฟนๆจะได้เห็นจุดเด่นเอกลักษณ์ที่กอกี้อยากจะนำเสนอยังไงบ้าง แนวแนวของเรา
จะได้เห็นหลากหลาย character มาก ๆ เลยค่ะ แต่กอกี้จะไม่ทิ้งความเป็นตัวเองที่กอกี้มาจากลูกทุ่ง เพราะว่ากอกี้เกิดมาจากเพลงลูกทุ่งค่ะ แต่ว่าเราจะพยายามเอาตัวเองไป adapt กับไม่ว่าจะเป็นแนวเอ่อ เรเก้อ่าแนวร็อกบ้าง หรือว่าอาจจะเป็น อี ดี เอ็ม อะไรแบบนี้ คือมันมีอะไรที่สนุกและท้าทายรอกอกี้อยู่เยอะมากค่ะ แต่ก็จะพยายาม present มันออกมาแล้วจะทำให้ทุกคนแบบว่า โอ้โห นี่กอกี้เหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย
คนอื่นบ้าง
ได้ค่ะ
ทีละคนค่ะ ใครก่อนก็ได้ค่ะต่อเลยกับความรู้สึกเป็นหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ
ในห้า
ครับผม
ของ
แนะนำตัวกับ
คนได้รับตัวก่อนค่ะ
เอ่อผม JigsawStory ครับ
อ๋อ
ยืนสง่าผ่าเผยเลยค่ะ
ได้ครับ
<laughs> ยืนเลยยืนข้างหน้าเลย
เป็นไงบ้างครับกับความสำเร็จกันในครั้งนี้เป็นหนึ่งในห้า
เอ่อ รู้สึกดีใจครับ ดีใจรู้สึกเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กมันวันนี้เหมือนแบบ มีคนคอยมา support แล้วก็อาจจะ เห็นลู่ทางใหม่ๆในอนาคตอะไรเงี้ย
ร่วมงานกับพี่โอมเป็นไงบ้างคะ
เออจริงๆผมยังไม่ได้ร่วมงานกับพี่โอมโดยตรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสก็คือจริงๆพี่โอม คือเหมือนด้วยสไตล์เพลงผมอะครับพี่โอมเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรมากก็คือเหมือนแบบเหมือนปล่อยให้ผมเป็นอิสระซะมากกว่า
ให้เราได้ใส่ไอเดียของตัวเองเต็มที่
ใช่ ใช่ครับแทบจะไม่ได้ขัดอะไรเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆ
เราคิดว่าเราอยากจะนำเสนออะไรออกไปหลังจากนี้เห็นอะไรในตัวเราตัวเรา
เออคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยผมทำเพลงใต้ดินมาอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อพอมาอยู่ตรงเนี้ยครับ ผมก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวเองมากครับ แต่ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าค่ายมองผมไปในทิศทางไหน ผมอยากลองปรับจูนเพื่อที่มันให้มันโตขึ้น
แต่ตอนนี้ต้องมาขึ้นมาอยู่บนดินแล้วนะ
ครับผม มันกำลังทำไปได้สองเพลงครับพี่
เราเรา
รอดูอนาคตครับ
เราเตรียมพร้อมยังไงกับการที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วต่อไปนี้
โอ้ยผมพร้อมตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมชอบแนวนี้ ผมผมชอบแนวนี้มากครับ ผมชอบทำเพลงครับ ใช่ครับ
จริงๆชื่อเรานี่คือชื่อคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือว่าชื่อในวงการ
เอ่อเป็นเป็นชื่อในวงการครับใช่
อ๋อ Jigsaw Story
ใช่ครับ เป็น เอ เค เอ ครับผม
อ่า
ต่อไปเลยค่ะ เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับคีตาครับ
เป็นไงบ้างฮะเป็นหนึ่งในห้าเหมือนกันเราไม่เกือบเกือบจะชนะเกือบจะชนะเลิศด้วยซ้ำ
ครับก็รู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งใน ศิลปินในค่าย ไนน์ทีนครับ อ๋อพี่อย่าปล่อยผมอย่างนี้ดิ
แนะนำตัวแล้ว พี่กำลังขอโทษ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เราจะได้เป็นหนึ่งในห้า
ครับรู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งใน อ่าศิลปินที่ในอยู่ในค่ายไนน์ทีน
เส้นทางกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านมันยากลำบากขนาดไหนอ่ะ
ก็จริงๆแล้วผมอยู่กับดนตรีมาทั้งชีวิตแล้วครับทุกช่วงเวลาก็คือดนตรีครับแต่ว่า วันหนึ่งก็อยากมีค่ายที่อ่า support เรา support เราด้าน ด้านสื่อด้านภาพหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ครับแล้วก็ผมชอบผู้บริหารค่ายนี้ด้วยครับ
อ่า
อ่า
ใช่ๆ
จากการเข้าร่วมใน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 โปรเจกต์ครั้งนี้มันส่งเสริมอะไรเราบ้างที่ดันเราขึ้นมาความเรื่องความสามารถเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าเป็นเรื่องตัวเองครับหมายถึงแบบผมผมยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแล้วการที่มาอยู่ในรายการนี้มาอยู่ค่ายนี้มันรู้สึกว่าผมมันจะต้อง
อืม
push push ตัวเอง ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็แบบซ้อมทุกวันฝึกบ่อย
ต่อไปนี้เราจะเห็นอะไรฮะเราจะเอาอะไรมาให้เขาคนแฟนคลับเราได้ดูหลังจากนี้
ๆก็คงจะเป็น identity ของตัวเองครับที่
อืม
ที่ที่ทำในสิ่งที่ชอบ ประมาณนั้นครับ
โอเค พี่ป๊อปปองกูล
มีคนทัก
มีคุณทักไหมฮะ
มีคนทักไหม
มีคุณทักไหมฮะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ
ว่า อ่าเป็นไงบ้างครับผมกับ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 การเข้าร่วมโปรเจกต์นี้จนมาถึงวันนี้ได้
เออจริงๆสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นที่ใหม่มากเพราะว่าผมมาจากที่ที่ไกลมากๆครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆในในที่เนี่ยใน สิบเก้า Lab เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความสุขมากๆครับ
เป็นไงฮะกับการทำงานกับเพื่อนๆการแข่งขันที่ผ่านมา ความรู้สึกในการที่จะต้องเราต้องแข่งกันเนาะในรายการ
พี่นาเขาบอกไหม
ครับผมเหม็นขี้หน้าพวกเขา จริงๆมันมันเป็นสิ่งใหม่ฮะอย่างที่บอก
มึงชนอะไรกูเนี่ย ให้เขาเห็นไงว่าเหม็นจริง
อ๋อ นะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆอย่างที่บอกว่าการที่ฟิตได้มาที่นี่มันมันทำให้แบบว่าครั้งหนึ่งในการเป็นแบบ นักดนตรีกลางคืนมันมันก้าวมากขึ้นมากกว่านักดนตรีกลางคืนนะครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกดีกับที่นี่มากๆ
ในตอนแรกคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงจุดนี้จุดที่แบบเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวได้มี
ถ้าเอาความจริงไม่คิดเลยครับเพราะว่าการที่มาออดิชั่นรอบแรกอ่ะ
อืม
ผมผมรู้สึกว่าแค่มาเอาประสบการณ์แล้วก็กลับบ้านครับ
แต่พอมันผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันมีความกดดันไหมฮะ
แค่นั้น จริงๆมันมันกังวลครับเพราะว่า สิ่งสำคัญของเรามันคือมันคือแบบ comfort zone ที่เราอยู่ครับ การที่ต้องออกมาจากที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย แล้วก็ ต้องขยับมาอยู่ในที่ที่มันกว้างขึ้น ในในงานที่มันยากขึ้นอย่างเงี้ยความกังวลมันมันมันมากขึ้นครับ
แล้วต้องบอกตัวเองยังไงอะคะเมื่อแบบมันมันมันตอนนี้มันไม่ได้เป็น comfort zone ที่เราเคยอยู่แล้วอะ
มันคงต้องบอกตัวเองว่าต้องสนุกกับมันนะครับ
อืม
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าการที่เราสามารถสนุกกับอะไรได้บางอย่างนานๆ
อืม
มันมันน่าจะเป็นสิ่งที่บอกเราได้ว่านั่นคืออาจจะเป็นสิ่งที่เรารักมันก็ได้
แต่แต่มันก็มาพร้อมกับสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มันต้องยอมรับครับ
พร้อมรับมือไหมอะ
จริงๆพร้อมไหมผมไม่กล้าพูดว่าผมพร้อมครับแต่ว่าก็ลองเข้ามาดูครับ
ก็มาดิครับ
ได้มาดิครับ มองกล้องหน้า
ก็ผมก็พร้อมรับมือ
พี่ก็คุยกับกูไปพี่อ่าโอเคครับ
อ่ะต่อไปครับ
โอเค
อ่ะโอค่ะ
แก อ่ะ
มีแฟน
สวัสดีจ้า
จริงจริงจริงๆเธอก็เป็นรุ่นพี่เรานะเพราะว่าเธอมีประสบการณ์มากกว่า
เหรอครับ
รุ่นพี่ตึก
ผมยี่สิบหกเองนะครับ
หมายถึงประสบการณ์ว่า
อ๋อโอเคครับ
เออ
ยังไงนะฮะ
อ่ะ
หมายถึงว่าเราเองมีประสบการณ์กับการที่อยู่ตรงนี้มาก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับนี่เลยครับ
อยู่ในตึกมาก่อนเนี่ยเราน่ะ
เออ เออ
คือคือโอจะบอกว่าเออดีใจที่ที่ได้มาที่นี่หมายถึงว่า
ก็ไม่เด็กกว่า
ดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ได้ได้ได้มาคุยกับเอ่อทางบ้านทุกคนนะจ๊ะก็ก็นั่นแหละครับ
ทำไมย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะตัดสินใจ
มาเข้า
มา
ประกวดอีกครั้ง
ร่วมโปรเจกต์นี้
นี่เหรอครับ คือตอนนั้นโอรู้สึกว่าโอได้เจอตัวเองแล้ว ย้อนกลับไปก่อนที่จะส่งเอ่อ Regis มาที่นี่นะครับ เหมือนว่ามันได้อยู่กับตัวเองสักช่วงหนึ่งแล้วก็ เอ่อได้ได้คำตอบได้ตกตะกอนบางอย่างครับแล้วแล้วก็ช่วงนั้นก็ว่างๆด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อ move ไปต่อดีกว่า หมายถึงไม่รู้จะอยู่ตรงกับที่ยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเผื่อจะเป็นการส่งท้ายที่ดี สมมุติว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆอะนะก็รู้สึกว่าว่าว่าก็ก็ก็เหนื่อยแล้วนิดหน่อย
อืม
แล้วก็เลยรวบรวมความกล้าทุกอย่างเพื่อส่ง ไนน์ทีน มา
มันคิดหนักไหม เพราะว่าเราเคยผ่านการประกวดมาแล้ว แล้วก็เราเคยแบบทำอะไรมาหลายอย่างจนมาถึงครั้งนี้อะไรเงี้ย
เออมันคิดหนักไหมเหรอครับ มันคนละเรื่องกับตอนที่เคยประกวดมาครับ คือตอนนั้นเราเราไปพร้อมกับการที่เปิดหน้าเปิดตา แล้วก็แล้วก็โชว์ความสามารถทุกอย่างผ่าน ทุกอย่างที่ที่ทุกคนจะเห็นเราได้เลย แต่ว่าพอมาเป็น ไนน์ทีน Lab อะครับกิมมิคแรกของรายการคือการปกปิดตัวตนเพื่อเอาความสามารถจริงๆมามาโชว์กันอย่างเงี้ย อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะมาครับ มันมันแปลว่าเราจะได้เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากจุดตั้งต้นที่มันมีอยู่
อ่ะ
อ่า
นั่นแปลว่าถ้าผมถ้าผมสามารถอะผมก็จะไปได้ แต่ถ้าผมไม่สามารถนั่นแปลว่าผมไม่เหมาะกับมัน ผมก็คงจะไปไม่ได้ ผมยอมรับกับตัวเองแค่นั้นแล้วผมก็ส่งไปเลย
แต่เมื่อกี้โอพูดว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าถ้าการตัดสินใจนี้มันแบบ
ครับ พี่เคยทำอะไรหลาย ๆ ครั้งจนท้อไหม ผมมารู้สึกอย่างนั้น
มันเป็นยังไงพันกับ
เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้าย
อ่
ชีวิต
เลยใช่ไหม
า last chance แบบว่ามันเป็นโอกาสสุดท้าย
อ่า
สำหรับที่ผมให้ตัวเองนะ หมายถึงว่าอาจผมอาจจะไม่ได้เลิกทำมันก็ได้เพราะว่าก็ยังอยู่ในที่ที่มันยังมีพื้นที่ให้ได้ทำอยู่ แต่ว่าสำหรับความทะเยอทะยานอะสำหรับบางอย่างที่ผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันมันคือครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนั่นแหละครับ จาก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 ไฟเล็กๆ ดวงนั้นก็ก็ไนน์ทีนก็เติมให้มันโหมขึ้นมาอีกทีหนึง
บทสรุปที่ได้สมอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมฮะ
เออผมว่ามันเกินคาดครับ คือผมแค่หวังว่า ตอนส่งใบสมัครผมยังไม่รู้เลยจะได้มาเป็น เก้าสิบเอ็ด คนไหมอะเพราะว่ามันไม่ได้วัดอะไรเลย
อ่า
เขาเอาทุกคนจากโปรไฟล์จริงๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องคาดหวังกับมัน ผมแค่ค่อยๆ step to step ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งก็นั่นแหละครับ มันก็ได้เข้ามาแล้วผมก็ว่าผมดีใจที่ผมทำไปได้เต็มที่ที่ผมทำได้แล้วนะในทุกรอบหวังว่าจะพอใจกันครับ
แปลว่า
นับจากวัน
มันแปลว่าเราก็มองว่าอนาคตต่อจากนี้เราก็มีวางแผนไว้แล้วถูกไหม
ใช่ครับ ใช่คือผมมีแผนเยอะมาก ที่ตั้งแต่แรกเลยนะแค่มันไม่เคยได้ใช้เลย เออเออนั่นแหละฮะ
กูไม่กล้าแทรกแล้ว
แผนแผนเธอเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้
แต่ไม่ไม่ใช่คืออะไรวะ
ใช่
วันวันวันนี้จะได้งัดเอามาใช้ไหมฮะเออ
คือเราไม่มี space ที่จะวู้ที่จะที่เราจะ show off มันออกไป แต่ว่าโซมมี ไนน์ทีน แล้วอ่ะ
อ่า
ผมสามารถเอาเพลงต่างๆ ที่ผมเคยเขียนไว้ออกมาโชว์กันแล้วที่จะได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่า Som Babe เป็นเพลงที่ผมเขียนไว้นานมาก
ขายของแล้วขายของขายขายขายของเออเธอขายแล้วนะ
เดี๋ยวผมเปิดคอร์ส
หลังหลัง
Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง with Aussie นะครับ
หลังหลังจากนี้เราจะเห็นโอในรูปแบบไหนในภาพลักษณ์แบบไหน
ฮะ ครับก็หลังจากนี้นะครับ โอรู้สึกว่า โออยากให้ทุกคนเห็นความเป็นตัวโอมาตั้งนานแล้วแหละ แค่ โออาจจะ balance มันไม่ดี อันนี้โอยอมรับเลยมันมันมันด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่าง แต่ว่ากลับมาครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้เอาความเป็นตัวเอง แนวเพลงที่ตัวเองทำความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นมาใส่ลงไปในผลงาน แล้วก็เชื่อว่าการ manage แล้วก็การจัดการของทางทาง ไนน์ทีน จะทำให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของโอมากกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ เพลงก็เหมือนกันครับ หวังว่าจะได้มีหลาย ๆ แนวมาให้ทุกคนลองฟังกัน
อยากรู้ว่าในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน
ไม่กล้าใช้คำนั้น
ไม่เราเราเคยผ่านเวทีมาถูกไหมมีน้องๆหลายคนที่แบบเหมือนมั่นกับเราแต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในฐานะที่วันนี้เราก้าวมาถึงความสำเร็จของเราแล้วมีอะไรอยากบอกหลายๆคนที่แบบแม่งท้อไม่อยากไปต่อนะ
ครับ นี่ขอโทษครับ ครับ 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 ที่ผมรู้จักอะหรือคนทั่ว
เออ
ๆไป
ทุกคนเลยทุกคนทั่วไปเลย
ทั่วทั่วไปทั่วไป
หรือรวมแม้กระทั่งเพื่อนเราอะ
ผมอะขอ mention ถึงเหล่าเพื่อนๆและแก๊งก่อนนะครับ คือ โอ้ shout out to ทุกๆคนครับ เพราะว่า ตอนที่ผมรู้สึกเคว้งคว้างแล้วก็อยู่กับตัวเองอะผมมาเห็นน้องๆหลาย ๆ คนที่เขาเขาไปได้ดีอะไม่ต้อง mention ชื่อผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ไม่ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะ ไม่อยากจะหลุดแต่ว่านั่นแหละครับ น้องๆที่ผมรู้จักอะเออเขา เขาก็เป็นต้นแบบให้ผมเหมือนกันที่เขาไปถึงตรงนั้นได้ แล้วผมก็สมเพชตัวเองนิดหน่อย ถ้าสมมุติว่ามันจะไปไม่ถึง หมายถึงว่าถ้าจะแบบไม่ลองกับมันอีกสักทีอย่างเงี้ยเออผมยอมรับความจริงนะว่าถ้ามันจะมาไม่ได้ แต่ว่าผมแค่อยากลองอีกสักทีนึงก็ ก็เลยลองดู แล้วก็ถ้าจะบอกกับทุกๆคนที่มีความฝันหรือว่ารู้สึกว่า อยากจะมาทางด้านนี้จริง ๆ หรือว่าด้านอื่นก็ได้ที่มีความฝันจริงๆอะครับ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับทุกคนเลยอะ step แรกมันเริ่มจากทุกคนแล้วก็ เราก็ ทุ่มเทตัวเองลงไปกับมันให้ได้จริงๆ ถ้าสมมุติทุกคนแบบช่ำในมันแล้วอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมันก็จะ flow ไปเองครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะ สู้ๆ
เราเราปล่อยเพลงในอัลบั้ม
ครับ
เพลงสุดท้ายที่ตอนประกวดไปแล้วแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จะปล่อยเพลงของทุกคนในอัลบั้มใหม่
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
อ่า แต่ละคนเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราขายเพลงเราละเพื่อนขาย
อ๋อได้เลยครับ
เออ
เชิญเลยครับ เชิญเลยจ้ะ
อ่ะใครก่อนใครก่อนเอาใครพร้อมลูก
เริ่มจากกอกี้ก็ได้
เทียนครับ
อ่า
เฮ้ย
เอามาเอากี้ก่อนกี้ก่อน
เดี๋ยวเราต้อง
อ่าอ่า
อ่ะเราเราชนะเลิศกี้มาก่อน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็คือเดี๋ยวโชว์แรกก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่จะเป็น stage แรกค่ะ ที่เราทั้ง ห้า คนนะคะ จะได้โชว์ซิงเกิลที่ สอง ที่เพิ่งปล่อย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนปล่อยพร้อมกันหมดเลยค่ะ เป็นเอ่อ audio เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะใช่
เพลงหนูชื่ออะไรเป็นยังไงเออ
ได้เลยค่ะ เพลงของกอกี้นะ ค่ะซิงเกิลที่สองชื่อว่าโอ้เจ้าดอกไม้ค่ะ ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเอ่อเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งกอกี้ก็ได้เปรียบเปยเขาเป็นเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งค่ะ ที่เขาได้ไปเผชิญกับโลกที่มันกว้างใหญ่แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีในแบบที่เขาคิดเสมอไปค่ะ ก็ต้องรอติดตามค่ะว่าเนื้อหาของในเพลงจะรุนแรงหรือว่าลึกซึ้งกินใจขนาดไหนค่ะ
เดี๋ยวได้ฟังสดๆเชิญค่ะใครพร้อมใครพร้อมจิ๊กซอ
อ่ะหนุ่มๆมาทีละคนเลยค่ะ
ครับก็ส่วนเพลงของผมนะครับ ผมก็ชื่อเพลงรอยสักครับ
อ่า
รู้สึกผมแรงบันดาลใจที่ได้เขียนจากเพลงนี้คือผมเคยนึกถึงคนคนหนึ่งฮะ เอ่อ แล้วส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบงานศิลปะพวกการสักตามตัวตามร่างตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมเปรียบเทียบความรักเหมือนกับรอยสักอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ บางทีเรายังไม่สามารถลืมเขาได้ มันก็เป็นเหมือนแบบ ความเจ็บปวดที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เราเพลงอะไรนะคะ
อ่าของผมก็จากประสบการณ์ที่เคยโดนคนว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จะเป็นชื่อเพลงเก่งนักก็ทำเองดีว่าครับ ก็ <laughs> ผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะ ฟังกันได้ทุกคนนะหมายถึงว่าถ้าคุณมีเจ้านายคุณหรือว่า <laughs> ใครใครใครก็ได้ที่สั่งงานคุณอยู่คุณก็ส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็ได้
เอามามา
อ่าเพลงผมชื่อเพลงว่าคิดถึงเธออีกแล้วครับ มันพูดถึง การคิดถึงคนคนหนึ่งที่เรายังติดอยู่ใน ความทรงจำครับ คือคิดถึงเขาในแง่บวกนะ
อ่า
อ่ามันจะมีความ เซ็กซี่นิดนึงมั้ง ลองฟังกันดูครับ
มาโอมาปิดท้ายทีมาลูก
เอามาพูด
มามาโอนะ
เชิญ
ให้ผมพูดอะไรนะ
ปิดจบหน่อยปิดจบหน่อย
ปิดจำหน่อย
เออ
ให้แฟนๆรอติดตามพวกเราห้าคน
ครับทุกคนก็
เนี่ยจะไปขึ้นเวทีบิ๊กเมาน์เทนด้วยไล่ถ่ายมาเลย
งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวโอขอสรุปสั้นๆทีหนึ่งว่าเอ่อวันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเรามาเปิดค่าย ไนน์ทีน อีกทีหนึ่งแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยดูรายการมาแล้วแหละครับ ถ้าใครยังไม่เคยก็ YouTube เลยนะครับ ไนน์ทีน Lab ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ครับผมเป็นรายการวาไรตี้สนุกสนานมากครับ แล้วก็วันนี้อันนี้คือผลผลิตจากทาง ไนน์ทีน Lab นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพูดว่าในปีต่อๆไปแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่จะได้เจอกับพวกเรานะจะมีผลงานใหม่ๆมาให้พวกพวกคุณได้ชมกันเยอะแยะ แล้วก็เข้ามาติชมกันได้ เข้ามาคอมเมนต์กันได้ เข้ามา แสดงความคิดเห็นกันได้ แล้วก็อย่าด่าพี่จีนะครับ เออ เราเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ขอพื้นที่ตรงนี้ไว้ฝากให้เป็นที่ที่ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าก็ใหม่มากนะครับ แล้วก็ฝากเสพผลงานเราด้วย แล้วก็ครับผมกดแชร์ด้วยครับ
เออ แต่เร็วๆนี้ปลายเดือนเดือนหน้าไปเจอกันแน่ที่บิ๊กเมาน์เทนใช่ไหม
อ่าอันนี้ผมมั่นใจ อันนี้ผมมั่นใจ เฮ้ยผมท่อง
คนนี้เขาชอบพูดอะไรก่อนที่ค่ายเขาจะกำหนดครับแต่โดนปรับหลายรอบแล้วครับ
อ่า โดนมาแบบ
อันนี้ผมมั่นใจวันที่เจ็ดธันวาครับ
อ่า
เจอกับพวกเราได้ที่ Big Mountain นะครับ เวทีไหนก็ก็ดูในตารางได้เลยนะครับ ครับผมก็ถ้าใครสะดวกอยู่แถวนั้นก็ไปเจอพวกเราได้ แล้วก็ติดตามข่าวสารใน ไนน์ทีน Official แล้วก็กด follow YouTube ไนน์ทีน Official เอ่อ TikTok
เป็น
X ก็หลาย ๆ ช่องทางครับ พี่อยากให้ผมพูดอะไรไหมเอาเอาอะไรอีกครับ
อะไรนะ
มาถึงว่ามันหมดยังนะครับ
ยังไงนะโอว่าสิ
ผมบอกฝากช่องทางไปแล้วอ่ะ
อ่า
ต้องพูดอะไรต่อไหม
ได้ได้อ่า
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน
เราเราโมแต่เมาส์กันไง
เราไม่ได้เยอะขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.